ค่ะ
ดีเด วันนี้พี่มุกเอาของมาฝากเจ้า ของดีเดย์กับของ
ของใคร
ดีเดย์กับของน่าจะเป็นดีเดย์คนเดียวมั้งเพราะว่าเขียนชื่อดีเดย์
มุก เอาเสือไล่ๆของดีเดียเดีย
เปิดดูก็รู้พี่เปิดเลย
แม่น เออเปิดดูก็รู้เนาะ
เนาะ
เออ
อันนี้จากพี่มุก
เอา
พี่มุกนะ
ครับผม
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่มุกนะครับ
เจ้ารู้ไหมที่ค่อยรอให้เจ้ามาแกะเนี่ยเพราะ
หนูปิดเสียงแล้ว
ครับ
ค่อยอยากกินหนมของค่อยเนี่ยไม่มีหนม
อ๋อ
หนมอะไร
แต่ของเจ้าอ่ะมีขนม
ขนมนี่ไง
เอาของหนูมีเด็กไง
นี่ไง
อ๋อของหนูมีเด็กอ๋อ
อ๋อ นี่ไงเอา
มีเด็กก็จะได้
ไอ้ทำไมไอ้ไม่ทำเป็นเด็ก เอ้ยเนี่ยดูเอาเสื้อโชว์เสื้อพี่มุกหน่อยที่เสื้อ
อ้าว
นี่เสื้อพี่มุกเด้
เนี่ย
เอา
เหรอ
นี่
อนี่ใส่
ว้
เขาใ
ครบทีม
าวไม่
ห้หมดเขาให้หมด
เลย
กี้เมาส์นะคะ
อืม
อ่ะนี่อันนี้น่าจะของอ้อแอลไหม
นี่ ของอแอล
อแอล
เออ เอาของอ้อแอล
แอลก็จะใส่วันนี้เลยนะคะ
เออ
วันนี้เลยค่ะนะคะ
ใช่ใช่ ใส่เลย
อันนี้ของใครอ่ะ
อันนี้
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็น่าจะเป็นของพี่เดย์
ของพี่เดย์
อแอล
อ้อแอลบ่
ฮะ
อแอลบอก
อ่า
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เสื้อผู้หญิงเหรอ
ไซส์ M
อ๋อใช่ M
เหมือนเสื้อพี่นัทเลย
เออมาสงสัยเสื้อค่อย
มาพูดอะไร <laughs> มาสร้างมา
เสื้อค่อยเนาะ เสื้อค่อยเนาะ
ใส่ได้ไหมนะพี่นัทอ่ะ
เอาอันนี้น่าจะของดีเดย์ตัวนี้
อืม
โอ้ตัวนี้หล่อนะดีเดย์
โอ้ตัวนี้หล่อนะเนี่ย
โอ้ปั่น ปั่นปั่นปั่นแทยอนเลยปั่นเนี่ย
เออปันแทยอนบอก
แทยอน
อะไรนะ
เดจาวู
บอแมน
แทยอนในเอ๊ะนาง
แทยอน
ไม่ใช่ยองยองขี้
ละครนางสั้น <laughs>
ยองยองขี้
โอ้ยนางยอนขี้
ยองยองขี้
โอ้โห มีบักขามพร้อมมัน
ยองโอ้ นู่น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 พระเอกโอ้โห
จะ เอายังไงวันนี้ไปหมดทุกคนเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูพระเอกกัน
ค่ะ
เอา
ต่อไปเสื้อตัวต่อไปนะคะ
ป๊าด อันนี้ของใครนี่
ของผมนะ
น่านี่
นี่เป็นของดีเดย์ไม่ใช่ของแอลหรอก
อ๋อของดีเดย์เออ
เพราะตัวใหญ่ไซส์อะไรเนี่ย
ไซ L
โอ้โหของดีเดย์โอ้โหหล่อก็หล่อค่ะเนี่ยยอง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 ขี้เนี่ยยองยองขี้เนี่ยหล่อวันนี้อะไรเอา
ปาด จะได้เป็นพระเอกแล้วทีเนี้ย
ฮะจะไม่ได้เป็นผู้ร้ายแล้วเนาะ
นะ
ค่ะ
แต่งตัวรอขนาด
เป็นพระเอก
เอาสี
นี้จะได้เป็นพระเอกแล้ว
นี้สวยนะ ชอบสีนี้อ่ะ
พระเอกมายืนคู่กับผู้ร้ายหน่อยแล้ว เร็ว
อ่ะผู้ร้ายเปลี่ยนเสื้อด่วนนะ
ผู้ร้ายเปลี่ยนเสื้อ
อ่ะใส่เสื้อลองดูก่อน
เร็วดูสิ
ให้ FC ดูก่อน
มาพี่นกมายืนคู่กับ เร็ว
พี่นกมาแนวใหม่นะ
แมวใหม่
ใส่หมวกด้วย
ใส่หมวกด้วยนะ
หมวกของพี่มุกเด้อใส่แล้วหล่อด้วยนี่
รอเลย
เอาคือมาถอดข้างใน
ฮะ
มันก็บรูแล้วเนาะ
ก็ต้องถอด
ก็ต้องถอดใส่
ถอดเทศอย่าง
ใส่เซิร์ฟดูเฉย
มันหนาว
พอเสื้อไหม
เออ
กระสร้างมันบ่
ๆใส่เซิร์ฟดูเฉย
ใส่เสื้อดูนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณพี่มุกนะคะ
เดี๋ยว
FC พี่มุกใช่ไหม
เอาไอ้บนหัวออกก่อนไหม
เออ
ไอ้บนหัว
อ้าว
ได้หัวเขารู้ได้หัวแดงเออเนี่ยยองนั่งยองยองขี้
เอาใส่ได้พอดีเลยเนาะเนี่ยอย่างก็รู้ไซส์เลยอ่ะ
เขากะตัวเอา
ค่ะนะคะ นะคะ อย่างอันดับแรกก็ต้องไปลดเนาะพุง
ค่อยพอแล้ว โทรศัพท์ต้องไปล้างเครื่องอย่างด่วนเลย
เต็มใช่ไหมพี่ เมมเต็ม ว้าวนะคะ
ผมบอกว่าไปซื้ออันนั้นมาใส่
อย่าติด
เนี่ยไม่
เฮ้ย โทรศัพท์รุ่นไหนว่ามี memory
ทุเรศขนาด นะคะ ต้องลดพุงด่วนนะคะเนาะนะคะ เอาหุ่นเก่ากลับมานะดีเดตั้งแต่สมัย4 ปีที่แล้วนะคะ
พี่เป็ดจะหัวเราะไปได้
บออันเสื้อสวยเด้
เสื้อสวย
แต่ว่ามันมีอัน
มันมีเขียวๆไหม
แน่นี่
แต่ตอนนี้
เดี๋ยวค่อยจะใส่ตัวนี้ให้ดูแต่นอนแต่เนี่ย
อาจจะใส่วันนี้เลยไหมเนี่ยค่ะตัวนี้เนี่ย
สงสัยเข้าได้แต่แขน ไอ้ เครียด
อีกแล้ว อย่าเครียด
โอ้โห
นะพี่ไม่ต้องติดกระดุมนะไปแบบนั้นเลยจะโอเค
ตัวนี้มันเหมาะกับค่อยมากกว่าเจ้านะเนี่ย
แอะของหนู
ฮะ
ของหนู
บอแมนของดีเด
ไซส์ M
ของดีเด
ขนาด
ไซส์ M ตัวนี้ไซส์ L
นะคะ ขนาดไซส์ L ยังสงสารเสื้อ
เนาะขอบคุณพี่มุกนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ค่อยยังไม่ได้ขอบเจ้ายังไม่ขอบคุณเลย
อวยพรหน่อย
ก็ขอให้พี่มุกนะครับผมสุขภาพแข็งแรงเนาะนะครับผมการเงินลื่นไหลนะครับผม อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะนะครับ
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
ครับผมขอบคุณมากมากเลยนะครับขอบคุณมาก
จนไม่ไข้
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่มุกนะคะ
อ้วนเตี้ย
นะคะ ที่ฝากเสื้อสวยๆนะคะ ใส่ฤดูหนาวเนาะใส่ได้พอดีเลยค่ะสำหรับดีก็ต้อง
ใส่ออกงานใส่ออกงาน
ใส่ออกงานสงสัยจะเก็บอีกแล้ว <laughs> ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เก็บใส่ตู้ตลอดทีเดียว
แต่ตัวนี้สวยด้วยเหรอ